เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 11 นะคะ Which of the following complex numbers is equivalent to 3 minus 5i divided by 8 plus 2i? Note I equal square root of minus 1 ก็คือข้อนี้นะคะ เล่นเรื่องจำนวนจินตภาพเนาะมาดูกันค่ะ เขาบอกว่า complex number นะคะ ก็คือ choice ไหนนะคะ equivalent นะคะคำศัพท์สำคัญอีกแล้วนะคะ ทุกคนไม่รู้ไม่ได้เนาะ equi ก็คือ equal นั่นเองค่ะ เท่ากับนะคะ choice ไหนนะคะ มีค่าเท่ากับ choice นี้ เอ้ย มีค่าเท่ากับอันนี้นะคะ มีค่าเท่ากับก้อนนี้ พอเดาได้ไหมคะว่าต้องทำยังไง เรื่องจำนวนจินตภาพนะคะ หลายคนอาจจะเคยเรียนมาแล้วเนาะ ลองสังเกตนะคะว่าทุก choice เนี่ย ตัวส่วนเนี่ยไม่ติด i ทั้งนั้นเลยนะคะ ชึบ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 รู้หรือเปล่าเอ่ยว่า i เท่ากับรูทลบหนึ่งแล้ว i กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ ใครยังไม่รู้โจทย์ตรงนี้เลยนะคะสำคัญมากนะต้องรู้นะคะ i กำลังสองก็มีค่าเท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเดาได้ไหมทำยังไงให้ i เนี่ยมันหายไปเพราะว่าข้างล่างเนี่ยไม่มี i แล้วนะคะ ทุกคนจำเรื่องผลต่างกำลังสองได้ไหมสูตรผลต่างกำลังสองทำยังไงดี อันนี้คืออะไร อ่ะใบให้ค่ะ ใบให้ คือ a บวก b นะคะ เราก็แค่ต้องเติม a ลบ b เข้าไปนั่นเองค่ะทุกคน อ่ะ มาลองดูนะ3ลบ 5i นะคะ ส่วน8บวก 2i เราจะคูณนะคะ8ลบ 2i นะคะ ที่จริงมันก็คือ 1 ใช่ไหมคะ ตัดกันเหลือ 1 เนาะ แต่ว่าเราก็คูณเนาะ เพื่อที่ค่า i เนี่ยมันจะได้หาย เอ้า จะหายได้ยังไงอะคะ ก็เห็นอยู่ว่ามีค่า i มาลองดูกันนะ เราก็จะได้ว่า3ลบ 5i นะคะ คูณกับ8ลบ 2i ส่วนอันนี้หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังใช่ไหมคะ หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง มันคูณกันอยู่เนาะ แสดงว่ามันจะได้อะไรคะ หน้ากำลังสองนะคะ ก็คือ8กำลังสองลบ หลังกำลังสองหลังคือ 2i นะคะกำลังสอง ทำไงต่อคะ คิดเลขโลดเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะได้เท่ากับ อันนี้นะคะ ก็กระจายมาเลยชึบชึบอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้เนาะ ปกตินะคะ เราก็จะได้ว่า3คูณ8ได้ 24 3คูณลบ 2i ได้ลบ 6i นะคะ ลบ 5i คูณ 8 ได้ลบ 40i ส่วน ลบ 5i คูณลบ 2i ก็ได้บวก 10i กำลัง2ส่วน 8กำลัง2นะคะ ก็ได้ 64 เนาะ ลบกับ 2i กำลัง2ก็คือ 4i กำลัง2มาคิดเลขกันค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะได้ว่า 24 ลบ 46i นะคะ ตรงนี้ i กำลัง2ได้ ลบ1แสดงว่า ตรงนี้ก็คือบวก 10 คูณลบ 1 นั่นเอง ข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ 64 ลบ 4 คูณ i กำลัง2ซึ่งก็คือ ลบ1จะได้ 24 ลบ 46i ลบ 10 นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นบวก 10 คูณลบ 1 เนาะ 64 อันนี้ก็เป็นลบ 4 คูณกับลบ 1 ก็คือบวก 4 เราจะได้ว่า 14 ลบ 46i นะคะ เท่ากับ 68 เห็นหรือเปล่าเอ่ย 14 ลบ 46i เท่ากับ 68 ทำไงต่อคะทุกคน หาคำตอบได้ไหมเอ่ยว่าช้อยไหน ไม่ยากแล้วนะคะ อันนี้ถ้าสังเกตดีๆนะคะ มันก็จะตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เนาะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราย้ายมาตรงนี้เนาะ 14 ลบ 46i เท่ากับ เอ้ย ส่วน 68 เท่ากับ อะไรเอ่ย นี่นะคะ ก็ได้ 14 ส่วน 68 ลบ 46i ส่วน 68 นี่นะคะ ตัดฉับๆเลยค่ะ 7 2 14 นะคะ 7 34 นะคะ อันนี้ก็คือตัด 2 ใช่ไหมคะ 2 บน 2 ล่างเนาะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ 23 34เจอคำตอบไหมคะ ชัดเจนแล้วนะ ที่นี้ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำปุ๊บชัดเจนเลย ก็คือจะได้ว่า 7 ส่วน 34 ลบ 23i ส่วน 34 นั่นเองค่ะ ข้อนี้ง่ายๆเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อนี้นะคะ จุดสำคัญเนี่ยก็คือ i กำลังสองเท่ากับลบ1ทุกคนต้องรู้อันนี้นะคะ แล้วก็สูตรนี้นะสำคัญมากนะ เราเจอในข้อก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ ยังไม่ทันไรเลย แล้วก็มาเจอในข้อนี้อีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นต้องรู้ไว้นะคะ ทุกคนต้องแบบเห็นแล้วแบบนึกออกเลยว่าแบบต้องใช้สูตรนี้แน่เลยอย่างนี้นะคะ มาลองดูอีกครั้งนะคะ เขาบอกว่า choice ไหนนะคะ equal นะคะ equivalent equal ก็คือเท่ากับก้อนก้อนนี้นะคะ เราก็ได้มาปุ๊บสังเกตนะคะ เรื่องนี้ต้องช่างสังเกตเนาะ เป็นนักคณิตศาสตร์ต้องช่างสังเกตนะคะ ตรงนี้เป็น8บวก 2i เรารู้แล้วว่า i กำลัง2เท่ากับลบ1เพราะฉะนั้นต้องทำให้ตรงนี้ข้างล่างเนี่ย i มันหายไปใช่ไหมคะทำไงให้ i ข้างล่างมันหายไป ก็คือต้องเอา i ไปคูณเพิ่มอีกตัวนั่นเอง ต้องทำให้เป็น i กำลังสองนั่นเอง ชึบ ได้แล้วตรงนี้มันก็ใช้สูตรนี้นะคะ หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนะคะ มันก็จะเป็นกำลังสองเนาะ เห็นไหมสังเกตไหม นี่ไงกำลังสองกำลังสอง ชึบ เราคูณ8ลบ 2i ไปนะคะ ทั้งบนแล้วก็ล่างเนาะ อันนี้คูณนะคะ แจกแจงปกติก็จะได้ตามนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น8กำลังสองลบ 2i ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ก็จะได้ 64ลบ 4i กำลังสองเนาะ อันนี้นะคะ บวกเลขกันปกติ ส่วน i กำลังสองเนี่ยแทนเป็นลบ1ไปเลยเนาะ ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ เก็บไว้แค่ i ก็พอ เพราะว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะได้10นะคะ คูณลบ1ตรงนี้ก็เป็น4คูณลบ1เนาะ คิดเลขออกมานะคะ จะได้ 24ลบ 46i ลบ10 หาร 64บวก4นะคะ ก็จะได้ 14ลบ 46i ส่วน 68 ตัดเลขโลดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ยกเว้นตัดเลขแล้วนะ ให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะ แน่นอนหาร2ได้แน่นอนนะคะ 14 7 2 14 นะคะ ก็ตรงนี้ก็เหลือ 7 เนาะ อันนี้ก็เป็น 34 2 68 นี้ก็เหลือ 34 ลบนะคะ 23i ส่วน 34 ข้อ 11 เนี่ย ก็ตอบ C cat ค่ะทุกคน ชึบ เรียบร้อย C cat ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ง่วงก็พักก่อนได้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ดูคลิปความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา